วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนอีกเช่นเคยเลยนะคะ ก็วันนี้ก็มีทุนกันเข้ามาที่300 บาทนะกับ เส้นทางแห่งมาจองของเรานี่แหละ 300 ก็เล่นสัก10 บาทก็พอทุกคน มีน้อยก็เล่นน้อยนะ มาเริ่มเลยตามล่าหา scatter กงจุ้ง ไป 30 บาท อ่ะโดนสี่เหลี่ยม อึ๊บเป็นวายได้สี่เหลี่ยมนั่นแหละ46 บาท โอ้ยสวยอยู่เด้อนี่ มาวายได้ใช้หรือเปล่า อุ้ยไม่ได้ใช้มาทั้ง2ตัวเฮ้ย scatter 2ตัวนั่นไง เนี่ยทุกคนถ้ามันล่วงลงมาเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ <laughs> เฮ้ย2ตัว ไป ต่อไหมไม่มีตัวต่อ อึ๊บ ไม่มีตัวต่อ ไม่เอาอะไรเลย อึ๊บ มาแล้ว มา3ตัว ประสบความสำเร็จแล้ว มาเรามาลุ้นกัน มาวาย2ตัวได้ใช้ นั่นแหละ136 บาท มา นั่นแหละ โดนมังกรเขียวนะเมื่อกี้นะ แต่โดนสั้นเกินไปอ่ะ อยากจะได้แบบยาวๆเลย ขอแบบ เยอะๆเลยได้ไหมอ่ะ เอาอีก ไม่มีตัวต่อ อยู่5รอบ 5รอบ 6รอบ 5รอบ เอ้ย เอ้ย โอ้ไม่เอาอะไรเลย เอ้ย นั่นไง 2รอบติดเห็นไหม ประสบความสำเร็จจริงๆนะเนี่ยนะ <laughs> ไปต่อเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้ามาก็จริงนะทุกคนดูดิ อุ้ย เอาหน่อยสิ ต่อไหมไม่ต่ออีก รอบสุดท้าย เป็นวายได้ใช้หรือเปล่า ได้ใช้อยู่ อ่ะ วาย2ตัวนี้ อุ้ย เสียดาย อ่ะ เป็นวายต่อ ต่อไหม มังกรเขียว โอ้โห มังกรเขียวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นวายนะ ไม่เป็นไรเพื่อน เรายังไหวนะ ไปต่ออีกสักนิด อ่ะ อุ้ย2ตัวมาอีกหรือเปล่า อือหือ อือหือ มา321 บาทเชียวอะ อืม นั่นแหละโอ้โหสวย อุ้ยได้เรื่องอยู่แต่เมื่อกี้เสียดายมากเลยเข้าฟรีแล้วแบบ มันสภาพมันเป็นแบบนั้นอะ <laughs> เสียดายโอ้โหเต็มหน้าไปเลย อือหือ อึบ ต่อนั่นแหละ เอาอีกเสียดาย อุ้ยมา ต่อไหม ขออีก ขออีก อุ้ย นั่นไงเห็นไหม อยู่ยาวไม่ได้นะนี่นะได้แล้วก็ต้องรีบเลิกนะเพื่อนๆนะ มันเอาจริงๆนะ <laughs> ไปค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะก็สวัสดีค่ะ